ในวันที่เราแต่งงานอะเราก็มั่นใจละ 100% ละ ว่าคนนี้แหละคือคนที่เราจะใช้ชีวิตคู่ไปด้วยกันอย่างมีความสุข คนนี้แหละที่เราจะ จับมือกันไปแก่เฒ่าไปด้วยกัน แต่ ผ่านไปแค่ไม่กี่ปี ความรักที่มีมันหายไปไหน เฮ้ย เราจะอยู่กับเขาแบบนี้ แก่เฒ่าไปด้วยกันได้ไหม ทำไมมันไม่เหมือนช่วงแรกที่รักกัน เป็นคนหนึ่งที่เกิดคำถามกับตัวเองแบบนี้ไหมคะ มุกก็เป็นคนหนึ่งในนั้นค่ะ ช่วงแรกๆ ผู้ชายเขาจะตามใจเราเยอะ ตามใจมาก ตามใจทุกอย่าง ทุกอย่างเลยก็ว่าได้ การที่สามีตามใจเรามาก มันก็เป็นข้อเสียหนึ่งเลย ที่ทำให้เรารู้สึกว่าทำไมหลังๆมาเนี้ยเขาไม่ได้เป็นเหมือนเมื่อก่อน ทำไมพักหลังๆมาเนี้ยเขาเปลี่ยนไป มันก็ต้องมีเปลี่ยนบ้างนะคะ เขาอาจจะไม่ได้แบบ เขาอาจจะเหนื่อยกับการทำงาน เขาอาจจะมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น ที่ไม่ใช่เหมือนแรกๆ ที่ยังไม่ได้มีความรับผิดชอบอะไรมาก ถ้าเขาเกิดความเครียดขึ้นมา มันก็จะทำให้ความรักโรแมนติกที่เคยมีมันก็ลดลงบ้าง ลดลงได้ และเราค่ะ ผู้หญิงจากที่เคยได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสามีมาแบบ ทุกอย่างตามใจเรา แต่ทุกวันนี้เขาเหนื่อยกับงาน เขาอะไม่ได้ทำเหมือนเดิม ทำให้เราเองกลับรู้สึกว่า เอ๊ะ ความสุขมันหายไปไหน ทำไมเรารู้สึกว่า มันไม่เหมือนเดิม ความสุขที่เคยมีมันทำไมหายไป แท้จริงแล้ว เราเคยเป็นผู้รับจนเคยตัวนะคะ สิ่งที่เราพลาดคือเรา รักเขาน้อยกว่าที่เขารักเรา เราจะต้องเป็นฝ่ายที่รักเขาบ้าง ให้เขาบ้าง ทำเพื่อเขาบ้าง ไม่ใช่หวังจะให้แต่เขาทำเพื่อเรา ทำเพื่อเขาบ้าง เคยมีไหมคะ บางครั้ง เอ้ย อยากจะให้เขาเข้ามากอดจัง อยากจะให้เขามา กอดเหมือนเมื่อก่อนจัง ทำค่ะ ให้เราเป็นฝ่ายเข้าไปกอดเขาก่อนบ้าง อย่ารอให้เขาทำกับเราอย่างเดียว อย่ารอให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามากอดเราอย่างเดียว เราเป็นฝ่ายที่เข้าไปหาเขาบ้าง เราเป็นฝ่ายทำให้เขาบ้าง ลองดูนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขกับชีวิตคู่